นี้มาในระบบ 3-5-2 ครับเสาประตูเป็นชัดชัยบุตรพรหมคุณานะครับแนวรับมีพระดอน พัฒนา
ที่ BG Stadium 45 นาทีแรกครับ เจ้าถิ่นนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมนะครับชุดสีน้ำเงินครับบุกจาก สารัตโยนใส่มาลูกนี้ไม่ดีแล้วครับเปิดลึกไปหน่อยโอ้โหแต่ว่าวิกเตอร์เองก็เกือบจะถึงบอลเหมือนกันนะครับบอลไปเข้ามือวรวุฒิสุขุนาก่อน
ดูจังหวะโยนของสารัตครับบอลเกือบถึงวิกเตอร์เหมือนกันแต่ว่าอ่านเกมได้ดีครับวรวุฒิ ออกมา
มาโอ้สวยเลยครับตรงนี้ ลิดอโคเฮนครับ ได้เล็งแล้วครับในกรอบเขตโทษแปยัดมาเสาแล้วโอ้โห แม่ต้องชมวิกเตอร์นะครับวิ่งมา
อีกครั้งครับบอลจากปินโต้โอ้โหไม่ล้ำหน้าอีกแล้วครับ โคเคน ไปถึงบอลนี่ครับแล้วตรงกลางเนี่ยมี เอวันโดเป็นแค่คนเดียวครับแต่เปิดมาโอ้โห
ดอกโคเฮน เจอชนพัฒน์นะครับไปแล้วครับโคเฮนเปิดลูกนี้เอ้าโอ้โหมงมา ชินพัฒน์
มาโดโพกิ้ง
ก็เพิ่งจะเดินทางกลับมาเองนะครับโอ้โหจังหวะนี้วิ่งมาแล้วใช้เท้าขวาลูกนี้เล่นยากครับโอ้โห
โอ้ย
คือคืนสารัตแล้วแทงมาลูกนี้สวยเลยสารัตจับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่ายังตามไปเล่นได้สารัตหยอดมาแล้วจริง 1-0 ไปเลยครับ อูจังหวะเปิดของสารัตครับแล้วก็ซ้ายของดานิโลอาเวสครับบีจีขึ้นไปโทษก็ มี ชาววัดนะครับแล้วก็มีเจนรบด้วยครับแต่เหลือบเห็นดานิโลครับโอ้โหเปิดมาตรงนั้นนี่ไม่มีตัวประกบด้วยนะครับวิ่งมาแล้วครับแปด้วยซ้ายครับล้มตัวยิงเข้าไป
แม่เกือบปัดออกเหมือนกันครับวรวุฒิ เนี่ย
ตรงนี้ลิดอโคเฮนเบิลแต่ว่าติดวิเต้าเข้าทางสันติภาพเอาเหลี่ยมโอ้โหเจอบางสองเปิดติดครับโอ้โห มีวาริสกับวิกเตอร์นะครับที่ยืน
เป็นคนที่ยิงไกลดีนะครับ แต่ว่า อาจจะเข้าเท้าซ้ายครับ สุดท้ายเปิดไปติดวิกเตอร์ครับได้แต่มุมแทน
โยนมาครับจังหวะนี้โอ้โหแล้ว 2-0 ไปเลยครับ โอ้โหผู้เล่น BG ล้มลงไปในกรอบไปแล้ว2คนครับเดี๋ยวดูครับมีทั้งชินภัทร
เปิดแต่มุมของสารัต โค้งมาแล้ว
โอ้โห เจ้าตัวจะไม่รู้ว่าบอลเข้าเลยครับเหมือนกับมันคือแกหันหลังให้ประตูอยู่นะครับแต่ลูกนี้วรวุฒิเนี่ยออกมาไม่ถึงบอลนะครับ
ครับ
โดนหม่งทิ้งครับทิตาวี วาริศ ให้ชวัตซัดด้วยซ้าย บอลข้ามคานครับซ้ายของ
ยิงไกลครับจากนอกเขต ห่างไม่เยอะครับมีสาย เล็กๆด้วยครับ
ลุ้นกันต่อครับ 45 นาทีหลังนะครับตราดเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกม ต้องดูการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ การแก้เกมก็จะดีขึ้นหรือเปล่า2ประตูครับจากดาริโลอาเวสแล้วก็เจนรบสัมภาวดีนะครับ ทำให้ BG นำอยู่ตอนนี้ ซึ่งอุซเบย์ก็ชนะทั้งเวียดนามทั้งจีนทั้ง2เกมครับแต่ว่าจังหวะนี้ตราดเปิดมาลูกนี้โอ้โห ชาร์จไม่โดนครับเท้าขวาของ
ตาดลุยมาทางฝั่งซ้ายแล้วมารุตเปิดมาโอ้โหนิดเดียวครับบอลเลยมาเนี่ย เกือบได้เหมือนกันครับเอวันโด
เกเยฟครับดักได้ให้เฟดดี้อาวาเลสไหลมาดานิโล มุมเหลือน้อยไหลคืนกลับมาเฟดดี้ยิงติดเซฟชนาทิพย์ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ 3-0 ครับชนาทิพย์สงกระสินครับ
โหลงมาแป๊บ
ก็สเกเยฟแล้วก็ชนาทิพย์แล้วก็มีเฟดดี้อาวาเลสอีกคนหนึ่งนะครับโอ้โหมากันเต็มไปหมดเลยครับตัว BG ในกรอบไปโทษเพียบเลยครับช็อตนี้
โอ้โหแล้วเลือกยิงเนี่ยถือว่า มุมนี่ดิกเลยครับดูครับโอ้โห ตรงนั้นเนี่ยมีช่องว่างอยู่นิดเดียวนะครับชนาทิพย์แต่ว่า
บอลของตราด สันติภาพ ได้ซัดบ้าง ก็ถือว่า
เลือกไปเองครับสันติภาพ ยิงถือว่าน้ำหนักได้เลยครับแต่ว่าทิศทางเนี่ยบอลมันเลี้ยวแล้วก็ข้ามคานออกไป
การยืนด้วยนะครับเพราะว่าแบ็คขวาอย่างธนาเศรษฐ์ถูกปรับออกไปอ้าวลูกนี้มีสกิดพุทธศิลป์ อ้าวจุดโทษเลยครับโอ้โหครับจังหวะนี้ VAR จะมาช่วยอะไรหรือเปล่า ดูครับลุยมาแล้ว โอ้ก็ นิดเดียวจริงนะครับลูกนี้ จังหวะแย่เท้า โอ้ช็อตนี้ตราดนี่ พูดตรงๆตราดมีเซ็งนะครับ โอ้โหลูกนี้ ชนะพัฒน์เหลืองออกจนได้ครับแม่นึกว่าจะไม่มีใบเหลืองครับเท่าไหร่ตอนนี้นาทีเข้าสู่นาที87อ่ะฟรีคิกเปิดมาสูตรนี้มงตั้งแล้วพาทริกโอ้โห มีผู้เล่นของตราด
แล้วดูจังหวะก่อนหน้านี้ที่ พุ่งทะยานมาจะชาร์จครับทางแพทริกแต่ว่า โดนรังสรรค์ที่พัวพันไว้ครับ เนี่ยครับยิงไม่ถนัด
หยอดเข้าไปจังหวะนี้อ้าวบอลยังไม่ออกเก็บทันเปิดลูกนี้บอลยิงโอ้โห เอวันโตรครับพระปีจีพลาดก่อนแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้ครับ ไปปล่อยครับโอ้โหอภิสิทธิ์คิดว่าไม่มีตัวหลัก ให้ทางขวานี่ภาคภูมิซัดเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับแบบนี้ไปนู่นเลยครับ แล้วก็ผู้ตัดสินครับคุณวิวัฒน์ครับเจอกันนะวีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย